สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เสียงก็สิแปลกๆกันจักหน่อย
เสียงกระซิบแปลกๆก็ใช่ เสียงฝนคือสิฝนสิตกเนี่ยพี่น้องบึมบึมไว้
เป็นมือเนาะพี่น้อง เมนูหยังพี่น้อง งัดข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้อง
นี่คืองัดข้าวปุ้น
คือลิขสิทธิ์ได้นี่เนาะ เพิ่มขางมันละ
นี่แครอทนำแล้วที่ซิมมือน้องบ่เคยกินแบบสดจักเทื่อ ตำกินก็ได้เนาะคิดว่า
มันก็บ่แซ่บคือบักหุ่งเนาะ นี่
รสชาติคล้ายๆบักหุ่งนะ นะ
บ่แม่นบักหุ่งใช่ปะมันสุกใช่ปะบ่แม่นติ แครอท
แม่นนะวะบ่เคยกินแครอทจักเทื่อ พอจะเกิด พอจะเกิด
พอจะเกิด
บ่เคยกินแบบสดๆจักเทื่อ พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
พร้อมลุยพี่น้อง
พร้อมลุยปาดเสียงฟ้าดังทึมๆทั้งนั้น
ว่า
ฉันก็ตกแล้วบ่จักทางบ้านฉัน
พี่น้อง โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัส
แม่นบ่ทางนี้บ่บ้าน
ปรุงเองอีกเด้พี่น้อง เสียบเอง
นั่นน่ะแม่อยากได้อะไรหั่นน่ะ
โอ้ย อาจจะจับพ่อ จับพ่อ เอาหลายดอก กินบ่เบิด ป้า แต่เขาก็มาเฮ็ดเส้นยาว เอาปุ่นไปยังคือกระโดดแต่
ถ้วยใหญ่จะบ่มีติ
บ่ ถ้วยใหญ่นะกินบ่เบิด ถ้ากินบ่อิ่มจะใหม่
พี่น้อง
กินบ่เบิด
มันคนยาก
ฮะ
คนยาก เอาถ้วยใหญ่ๆ เอา จานไหนก็นี่เห็นไหม
เส้นงามๆ พี่น้องเอ้ย สิกระปุดอยู่ สิกินไปเป็นโลบ่จัก
เดี๋ยว
กินไปเป็นโลผู้เดียวบ่ได้พี่น้อง ยากซะ
มัน
เหนียวเหนียวพี่น้องเอ้ย เออ ตกปอง คือเหนียว
ล้างจาน ล้างจานกันเด้อ
ล้างมือมาเจอมันคืออะไร
เอา ตากระโดดจะได้หนักไหม
เอาน้ำมา จองมาดูค่ะ น้ำพอ
หลายเกินของเฮานะ
เดี๋ยวหลายกินบ่เบิด บ่อิ่มจะก้อยใหม่ โอ้ เอาเกินบ่ไหวเลย เอากินมันเส้นยาวกระโดด ไม่จะใส่แป้งลาย
งัดข้าวปุ้นพี่น้องปลาแต่
น้องหวงกับบริงามนะกระปุ่น เป็นแต่แล้ว
เจ้าน้อย ร้านเดียวนี่เปิ้นขปุ่นไปตากินแม่นก็ เขาจะจับ
น้ำมันแสบนะฮะมันเดียว
จะเก่า ร้านอื่นกับบุปผได้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินแล้วบัด เขานะมันกิน
ป้าก็จะเอาลายเนาะ
เอานะ
กินบุเบิดเลยดิ
บ่ได้เอาซ้ำรูปไปยังเป็นวาย
ซอยหยัง
ยื้อใหม่กินซื่อ
งัดให้เบิ่งพี่น้อง มันสุดยอดซะจริงๆ
กูตกมาเฮิงยังคม
มันบ่คือ
มาครับตอบเลยนะนี่แม่นจักแซ่บบ่แซ่บ ไม่เบิดอ่ะ
แซ่บฮะ
เพิ่นงัดสิเบิดล่ะ
แซ่บอยู่เนาะ มานี่
เฮ็ดเองบ่ได้ซื้อ หน้ามันซื้อบ่ เขาเจ้าคือใส่ลูกชิ้นแต่กี้คือบ่มี
อยู่เขาเจ้าใจ เด้อยู่เขาเจ้า
ก็เจ้าเฮาใส่
เฮ็ดเองนี่ว่ะ เนาะ
ใส่แต่ลูกศิษย์ใหม่
อะไรเขาคือเฮ็ดเขาเฮ็ดเองไม่ใช่ว่าฉันลูกชิ้นมา ซื้อแต่เก่าก็บ่มี
เฮ็ดเองหลายกว่านี้อยู่ดอก ไปก็คือใส่ผักหน่อยค่ะ
นี่นะ อุ้ยลืมผักที่สมัครกันนะ
ลืมอีกเลย กินเท่าได้ลืมให้นั่นพี่เราเลย
นี่
ปลาทอง
งานขับปุ่นคือเก่าพี่น้อง กิน เป็นวัดพี่น้องเลย ของคืองามเลยออกกล่อง
กล่องเขาดี
โคตรมืดอันยอกเสียยังไงพี่น้อง
กินจับหนึ่ง กินจับเดียวอ่ะ
จะกินน้อยแท้
ไม่นานกันเลย จะเพิ่มเนาะ
นี่พี่น้องคำโต
ผักอีแม่บ่มัก
ใส่บ่ได้
เอามาผักเลย แต่เราเอาระบบกวาดอยู่
ถูกกันได้
พี่ด้าขอกินกะละมังหนึ่ง
กะละมังน้อย
ผักกันยังอยู่ในคนเก่ามันนะกันพอสิเลย ใจ อีแม่ว่าพอดีแล้วมันบ่เผ็ดปานใด
อืม อิ่มแล้ว
หืม
หืม
อิ่มแล้ว
โอ้
มากระโดดสามคำ คนน่ะอิ่มแล้ว กินข่าวพี่น้อง
อิ่มแล้วเด้ ยากอย่างเด้
เขาจะกินไก่
เพิ่ม
จะหากินไก่กิน
เรากินไวกินข้าวปุ้นนะพี่น้อง
ทุบอีกมันยังกิน ยังขม
มันคมทำไม หนักพี่น้อง
หนัก
หนัก จ้า ปลาพี่น้อง กินอย่าง ร่างกายต้องการพักอันนี้
แต่เก่าจะกินหมักกินอยู่
ฮะ
แต่เก่าจะหมักกินอยู่ครับ
โอ้โห
มาสมัครก็ได้มาแล้ว
พักอันนี้นะ
อืม
กินทีเดียวที่ใจเลย
อืม
กินสิน้ำอีก
อืม
ว่าสิว่ามันหุงไปหวานไว้
หวานแท้
หวานนั่นแหละ มันเอาเบี้ย
มันออกช่องของวงจิ้มแบบ แบบหุ่น
มันจะใส่ไปปลูกใช่ไหม ไปปลูกที่ฝนตกระบาดนี้เนาะ ตะกี้มันขุดดินแข็ง จะปลูกจะอื้อ ต้องทำคุมหนึ่ง ไก่แต่ละภาษาอีสาน
มาแบบนี้นะหนู เออ
คือเบิดบ่วะก็คือว่า
เบิด หาเอง บ่หูพี่น้องเราไม่เจอ
ไม่ใช่ขี้ยาน
ไม่ได้กินข้าวเลยข้าวท้องค่ำ
มันตกอีกน้ำสิหกแล้วบัดนี้มันอิ่มแล้ว มันตกไปมันทันที
เป็นปากบ่เป็นน้อง
กินน้ำข่อยแล้วข่อยเป็นหวัด
เฮาก็มีตาหน้าเนาะ
ดึงหอม
นะ
มันแข็ง
เย็นอยู่
นี่แต่ได้หูแม่แล้วนี่ถ้าหูมันสีขาว ได้หูแม่ ดำหูห่ำเลย
ได้บางหูเนาะ
ขาว
เอาไปหวาน
เพราะว่าแล้วกันน้อง
เอาไปไว้ เออ
ก็จะเอามาแต่ดอนบุเดเจเจเจเสด็จเอามา ไปก็สายจ่อย นี่มันดิ
ไปห้องน้ำ
หวานขึ้น
อืม ไปร้อนบ่
อืม
ต้นเทียนติ
ไปดอนไปเรียกลงทันที ถ้าขึ้นทางห้วยปัง
ดอนเทียน
เขาไปสู่ไปเนาะไปสู่เขาอีกเอง
นอนตัวใด
สู่ใช่เคยผู้ไทยพาไป
เออ
เคยหลานนะ
เคยเคยมาพ้อง พวนไม่ว่า
อันนั้นได้
อืม
ไปกับพวนว่าบ่น่ะ
อืม
เฮ็ดติ ชาวจ่อยไปกับอันนั้น ที่เป็นเขาออกก่อนบ่เฮ็ดซั่นน่ะ เฮ็ดแต่สองคนนั่นแหละไปอ้าย
ซื้อเป็นชุดแต่บ่ได้หลายพี่น้อง
หืม
คือหยัง
อืมคุณ
อืม เพื่อ10,000หั่นเด้อ จำนวนหนึ่ง
อืม
นายตัวผู้หรือเอาขิง
คนนึงตกข้างบ้านเจ้าก่อน
อืมเนาะ
อืมบึมมา
ตกบ่ทางนั้น
คิดว่าตกอยู่แล้ว
ทางนั้นบ้านเนาะไปเดียวไปทาง
อืม
ขึ้นทางนั้นดูขึ้นไปทางหน้าน้องไผ่พู้น มันโลกซอกแซกไปก็เห็น ไปแต่ยังน้อยพุ่นดอกไปก็ได้เห็นแต่เดียวพุ่นแหละมันใหม่น้องหว่า
ไปหยัง
ไปบุญจำค่อยแม่มนี่แหละ
อืม
ไปบุญน้ำหัวเฒ่ายาง
ย่าง ย่างไป
ไปบุญกับพลังเนี่ย พลังค่ะ กินสิ่งเขาเฒ่าพาไปส่งซองลุง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
พวกโอ้เขาจะตายไปแล้วพวกไปนะ ลุงดอนเนี่ยพาไปเป็นพี่น้องเขา ไปแล้วนะเป็นยังน้อยก็ไปเลยอายเนี่ย เดี๋ยวก็พาไปกินสิ่ง เป็นพี่น้องเขา
เป็นบ้านเก่าแก่ให้กันบ่วันใหม่อะ
เมื่อซีเมนต์ตัว แต่หึง ไปน้องหวาน้องหวาเนาะ
อืม
แล้วแรงสิตั้งออกใหม่อีกก็มียายออก เก่าร้านเหล็ก
บ้านใหญ่นะทางนั้น ทางตรงหน้าพี่มันสิหลายกว่าอีก พงรายเดือนเป็นอะไร
ต่างแล้ว โคมหมูบ่ลูกมือได้ทำมือไว้เนี่ย ก็บอกว่ามันมาโคมมา ไปหมด มันสา
โอเคพี่น้อง ไปแล้ว เพิ่นสิเบิดอยู่บ่เนาะ
ไปเลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม
กินข้าวปุ้นอยู่เถียงนาเนาะ ข้าวปุ้นเต็มที่เลย เต็มงัด เพิ่นงัดเต็มที่ เฮาก็งัดเต็มที่เฮาคือกัน
เฮากินยามใดก็ทักทายเขา ทักทายบ่าวดาว